ครับผมพี่น้อง คลิปนี้มาพบกับผม เกษตรลงมือทำกับการเรียนรู้นะครับ มื้อนี้ได้มีโอกาสมานานะครับ วันอาทิตย์ เป็นฝนตกมา 2-3 มื้อนะครับ น้ำไหลหนทาง พามาเบิ่งมื้อนี้ปลานะครับ โอ้ ปลานี่ปลาค่อน้อยครับ นะ นะครับ ปลาบืนพี่น้องหลายแฮงครับ ปลาค่อน้อยปลาเข็งครับ โอ้โหนะ ปีนี้ฝนตกแต่หัวปีนะครับ มันก็เลยมีปลาน้อยนะ ครับพี่น้อง แล่นเป็นส่วนๆเลยครับ มาเบิ่งปลาเข็งเพิ่นบืนขึ้นมานะครับ โอ้โหนะ ผมได้ไปยามตรงก็ได้หลายเติบนะครับ แต่ว่าก็มีตัวน้อยครับ โอ้ ปลาเข็งบืน ไปเอา แต่ว่าบ่ทันลงแพนะครับ เพราะว่าอากาศยังอันอยู่ ไปเลย เอาปลาค่อน้อย ไปไป โอ้ย แล่นมา แล่นเป็นฝูงเป็นฝูงเลยครับ โอ้โห มองเห็นไกลๆ ครับ ปลาค่อก็โตบ่ใหญ่ โตส่ำนี้นะครับ โอ้ อุดมสมบูรณ์ดีครับปีนี้ ฟ้าฝนดี น้ำเต็ม ไป โอ้ ซุ่มขึ้นมาก็ขึ้นมา มันไหลน้ำ มันไหลหนทางนะครับ ครับ ผมกำลังสิกลับออกเมือ ก็เลยจอดเบิ่งจอดซ่อนนะครับ น้ำไหลหนทาง ปีนี้ถ้าช่วงพุ้นละครับ อีกจักเดือนหน้าช่วงเข้ามานี่ คือสิลงแพ คือสิได้หลายอยู่นะครับ ปลาซุ่มรุ่นนี้ ปลาเข็งรุ่นส่ำโป้มือว่าติ เก่ง ไป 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 โอ้ แล่นเป็นหมู่เป็นหมู่เลย โอ้ย หลายแฮง หลายแฮง โอ้ เข็งน้อย หมดแล้ว หลายครับพี่น้อง หมดนะ ปู๊ด <laughs> รุ่นนี้จักเดือนหน้าคือสิเป็นช่วงนั้นเป็นปลาข่อนนี่สุดยอดแล้วครับ ฝนก็ตก ฝนตกแฮงนี่นะ ไปแฮง โอ้ย ปลาเข็งเนาะ โอ้โห กะปู กะปูกะหลายพี่น้อง กะปูกะมันเลยครับ เอ้า สิมาแต่ไสน่ะ ไปแล้ว โอ้โห โอ้โห ไปบ่ได้ก็พักเมื่อยซะก่อน <laughs> โอ้ โอ้ย ปีนี้ปลาหลายคัก ครับผม คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆ นะครับ เพราะว่าสิได้กลับแล้วนะ เที่ยงนะครับ ได้กะปู ผมได้กะปู เอาครับพี่น้อง เก็บกะปู เอาเมือทอด ให้เบิ่งนะครับพี่น้อง กะปูผม นี่กะปู มันเลยครับพี่น้อง นี่ก็มัน ครับ คลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้ก่อนนะครับพี่น้อง ไปหาทอดกะปู ตำบักหุ่งนะครับ ครับผม เอาไว้พบกันอีกคลิปหน้านะครับ ครับ คลิปนี้กล่าวคำว่าขอบคุณครับ สวัสดีครับที่รับชม